สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกๆท่านครับผม สวัสดียามเช้าครับ วันนี้ก็เข้ามาทำธุระที่ตัวเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนะฮะ สถานที่ที่มาทำธุระก็ไม่ได้ห่าง จาก สะพานข้ามทางรถไฟแม่น้ำแควฮะ ก็ไม่ได้ห่างกันมากก็เลยแวะ มาถ่ายภาพบรรยากาศ ยามเช้าฮะ ประมาณสักแปดโมงกว่าๆฮะ ช่วงเวลาประมาณนี้คนก็ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ฮะ แต่ก็พอ ก็พอมีชาวต่างชาตินะฮะ นะฮะ เดี๋ยวเราก็จะเดินไปฝั่งโน้นฮะ ข้ามแม่น้ำไป นะฮะ
Allez, viens, on va faire nos pétasses. Ah, c'est comme ça. Comme ça.
นี่ฮะภาพบรรยากาศก็ ก็ถือว่าสวยนะฮะพี่ๆตอนเช้าแต่คนอาจจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ฮะ ช่วงเวลานี้ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นแพ ร้านอาหารนะฮะ ด้านโน้นก็จะมีวัด เห็นองค์เจ้าแม่กวนอิมใหญ่ๆอยู่ฮะ
Elle, elle se, en fait, elle se dépêche pour parler. Michel. Hein? Non, je voudrais aussi Bouddha. Alors, plus je me le prends que moi. Voilà. Tout à l'heure, c'était. Ah ouais? Ah, oui. Ah, c'est le film.
อาจจะย้อนแสงหน่อยนะฮะ ผมว่านะฮะตอนเย็น คน อาจจะเยอะน่าดูนะฮะเขาจะมีเป็นลานเบียร์ช้างนะฮะพี่ๆแล้วก็จะมีเวทีเล็กๆไว้แสดงดนตรี สำหรับลูกค้าที่มานั่งดื่มเบียร์ทานเบียร์ เดี๋ยวด้านหน้าก็จะมี บันไดลงไปข้างล่างนะครับพี่ๆ นี่ฮะเดี๋ยวเราจะลงบันไดนี่แหละ เราลงบันไดกันเลยฮะ โอเคฮะ ลงมาข้างล่างแล้วฮะ ช่วงนี้ ก็เป็นเวลาสายๆร้านค้า บางร้านก็ยังไม่เปิดนะพี่ๆเนี่ย ทุกวันก็จะมีรถไฟ จะผ่านมาทางนี้นะพี่ๆ ถ้าใครอยากไปดู เขาเรียกอะไรนะฮะ ทางรถไฟสายมรณะใช่ไหมพี่ๆเนี่ยฮะ เนี่ยก็ต้องนั่ง นั่งจากนี้ไปฮะ นั่งจากตรงนี้ไปก็ได้ฮะเนี่ย ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นอนุสาวรีย์ทหารจีนนะพี่ๆเนี่ยฮะ ที่เขาทำเป็นอนุสาวรีย์ไว้ ส่วนด้านนี้ก็ นี่แหละฮะ วิหารพระโพธิสัตว์ กวนอิมฮะ จะเข้าไปข้างในก็ไม่กล้าเข้าอ่ะพี่ๆ เจอเจ้าถิ่น เนี่ยฮะ เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูเลยดีกว่าครับพี่ๆเจ้าถิ่นไม่น่าจะ ขออนุญาตหน่อยนะลูกพี่
เปิดเพลง
นี่ฮะข้างในนี่ก็ร่มรื่นฮะ เขาก็จัดสถานที่สวยเหมือนกันนะฮะ ผมไม่แน่ใจว่าเขาเปิดให้เข้าหรือเปล่านะพี่ๆแต่ผมก็เข้ามาแล้วนะฮะ นี่ฮะ ข้างบนก็จะเป็นวิหาร เดี๋ยวเราขึ้นไปดูสักหน่อยแล้วกันนะฮะ แต่อาจจะไม่ได้เข้าไปนะฮะเดินไปขึ้นดูข้างหน้าว่า มีอะไรบ้าง ก่อนหน้านี้ข้างใน บริเวณนี้นะฮะก็ ยังไม่ได้ ทำเยอะขนาดนี้นะพี่ๆก่อนหน้านี้ก็ยังไม่ได้ มีพวกเนี้ย ก็ยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะฮะ ตอนนั้นตอนที่ผมมา ตอนนี้ เขาก็กำลังสร้างไปเรื่อยทำไปเรื่อยๆฮะ ทยอยทำทีละนิดทีละนิดนะฮะ แต่ก่อนตรงนี้ก็จะเป็นแค่ลานเฉยๆนะฮะ แต่องค์เจ้าแม่กวนอิมมามีแล้ว แต่ตรงนี้ยังไม่มีที่เขาทำเนี่ยฮะ แดดนี่ก็เริ่มร้อนแล้วฮะ เพราะเริ่มสายๆแล้ว เก้าโมงแล้วก็จะประมาณนี้ฮะแดด ถ้าพี่ๆน้องๆท่านไหนมีวันหยุดยาวๆก็ สี่ห้าวันก็ลองพาครอบครัวมาเที่ยวดูนะฮะพี่ๆ ถ้าอยากมาช่วงเช้า มาดูบรรยากาศยามเช้าๆสายๆก็ เนี่ยบรรยากาศก็จะประมาณนี้ แต่คนอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่นะพี่ๆ คนก็จะเริ่มเยอะประมาณสักช่วงบ่ายๆ บ่ายสามโมงสี่โมงเนี่ยฮะประมาณนี้ฮะ ข้างหน้าก็จะเป็นแพร้านอาหาร ด้านโน้นก็มีฮะโน่นฮะ ส่วนภาพบรรยากาศก็จะมีประมาณนี้พี่ๆไม่มีอะไรมากก็จะ ประมาณนี้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับผมเดี๋ยวขอตัวกลับบ้านก่อนครับ